สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับพี่น้องเด้อพบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขณะนี้อยู่วัดบัวบานเนาะบ้านยังครับขออนุญาตครับพ่อสวัสดีครับ
บ้านบ้านบัวบาน
บ้านยังก็
บ้านบัวผักเกียน
บ้านบัวผักเกียนบ้านบัวผักเกียนครับพี่น้องอ่าน <laughs> เมื่อนี้ถามซื้ออยู่เบิดมือครับผมจำยากเลยบ้านบัวผักเกียนตำบลกวางโจวครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อครับวันนี้งานยังครับนี่คุณพ่อขออนุญาตถามนะงานยังครับนี่ครับ งานยังนี่ งานบุญประจำปีบ่งานยัง
ครับ
งานบุญประจำปีเนาะ ครับ <laughs> เอาตามมาเบิ่งครับทางด้านด้านหน้าพิธีครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็เป็นสมเด็จพระรัตนตรัยปัทมพุทโธครับพี่น้องครับ ครูอ่าบารมีครูวัดครูว่า แล้วก็ตกแต่งไฟ สากแสงสีสวยหลายครับพี่น้องครับวันนี้ครับ โอ้งาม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 ครับวัดกว้างใหญ่ได้มื้อนี้ครับบรรจุคนได้ห้วย ทำก็หาหกพันบ่ได้มื้อนี้เต็มนะครับพี่น้องครับ หลายครับคือ <laughs> บุญหยังครับพ่อดิ
บุญ ทูบมีละ
ฮะ
บุญออกพรรษา
ออกพรรษาโอ้บุญประจำปีบ่ได้ทุกปีบ่
ทุกปี
อ๋อมีหมอลำทุกปี เอาก็เห็นหมอลำวงไงติดป้ายอยู่อันเพิ่นสิมาเมื่อไหร่ครับนะครับ
อันนั้นกฐิน
กฐินเมื่อใดล่ะครับเดือนไหน
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเดือนหน้า
โอ้ยี่สิบสี่พฤศจิกาหมอลำใหญ่พี่น้องชมฟรีตลอดซอดแจ้งนะครับเนาะ
ครับ
อ่า
มีอัน เพื่อนเปลี่ยนมีเจ้าภาพเป็นนั่นให้
ครับผมครับผมแสดงว่ามีหมอลำมาจัดทุกปีได้เลยเป็นหมอครับนี่
ครับ
ว้าบ้านใหญ่อลังการนะครับพี่น้องครับนี่จวดจวดจวด สงกรานต์ก็มีอีก
มีอีก
โอ้
จ้างยังก็นักร้องนะไป
บ้า แม่นธรรมดาครับ
นี่อีกกัน
คืออยู่คืออยู่ครับเอ้าเดี๋ยวตู้สภาพเราเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยได้พี่น้องเนี่ยโอ้งาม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 ครับ
ตลอดละนั้น
บัตรจากบาทนะครับเนี่ย
ร้อย
บัตรละร้อยนะครับเนาะบัตรละร้อยครับพี่น้อง เอาถามมาครับด้านหน้าพิธี ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเขากำลังพิจารณาซ่อมซ่อมนะครับเฮ็ดจังไดต่อครับนี่ <laughs> สวัสดีครับผู้บริหารผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับนี่ เป็นจังไดครับมีหยังให้ซอยอีกบ่ครับ
เราฟังนี้ให้มันปิดหมด ให้มันปิดเต็มแล้วมันอ่านี่เดียวฟ้านี่
โอ้ฝาดึงมาให้มันปิด
เกินไป
โอ้ได้ได้ได้ครับ
นี่มันลงมันลง โอเคไฟปิดหมดแล้ว
ครับ
ประมาณนี้อ่ะแบบเกาะเอาอ่ะ
ก็มันมันมัดไม่มีคนมัดช่วย
มันนี่ว่าบรรลุนบ่เป็นหยังก็คือมัดตายตัวข้าหันเลยตัวเกาะ หมายถึงจะไว้มองไหนคือล็อกไว้แต่ตัวอยู่กับโครงเขาเลย
โอ้โอเค มา
เอาแต่ยกแต่ป้ายออกแค่นั้น
ครับผมครับผม
ยังไง
คือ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 อันนี้พ่อได้แก้คัดซื้อครับ
มันก็ก็มีแหละ
เอา
แล้วมัน จริงๆแล้วมันน่าจะพับ
วันนี้ซอดแจ้งไหมครับวันนี้ครับ
แจ้งแจ้ง
มาได้กลุ่มปิดเท่าไหร่ครับวันนี้
อ่า บัตรในกลุ่มปิดก็นั่นก็ร้อยอ่าเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทเนาะ
สองวันร้อยสี่สิบเก้า
บัตรหน้างานนี่คือหนึ่งร้อย
นี้หนึ่งร้อย
ครับผม
โปรโมชั่นเลย
โปรโมชั่นเลยนะครับพี่น้องครับ ป้าเมื่อคืนนี่เห็นเจ้าภาพว่าฝนตกแห้งขนาดมืด
เพิ่นว่าเทลงมาเลย
ขึ้น เทลงมาเลย
วันนี้ฟ้าเปิดแล้ว
มันฟ้าเปิดครับพี่น้องครับ แจ้งปังวันนี้ครับสอดแจ้งได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ คุ้ม คุ้มค่าคุ้มบัตรราคาครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ทีมงานไลฟ์สดก็มาเมื่อคืนนี่ก็เห็นกันอยู่ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับนี่ครับ จวดจวดจวดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ลืมเห็นคุณแม่ตัวนี้นอนถ่าแล้วครับพี่สวัสดีครับคุณแม่ อยู่บ้านนี่บ่อยู่บ้านนี่บ่นี่ อยู่ภูเขียวพุ่นน่ะมาผู้เดียวหรือมาจากคน โอ้มาสามคนครับนอนเฝ้าหมอลำเลยบัดนี้ อย่าเฝ้าหลับนะคุณแม่เด้อแต่เบิ่งโชว์อลังการกันครับ
ตื่นขึ้นมาว่าเขาล่ำเลียงหยังอยู่ว่านี่
สวัสดีครับสกี้ครับโอ้พระเอกซีรีส์ครับพี่ อนาคตพระเอกดังร้อยล้านนี่
มันซีรีส์หรอซีรีส์
ซีรีส์
มาตลอดฮอดซีรีส์ของเขาอยู่ฮอดซีรีส์อยู่
บ่โอ้ได้การได้การได้การเดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะได้ต่ออีกได้เนาะ
นี่แล้ว
ลงแล้วบ่ยังไม่ได้เข้าไปเบิ่งยังไม่มีเวลาไปเบิ่งเลย
เรื่องนี้ท่าน
อันแม่เซียวแม่เซียวเนี่ยโอ้ยังตัดอยู่
ตัดต่ออยู่ไอ้ตาเฮ็ดอยู่
โอ้
น่าจะลงบ่เกินสิ้นเดือนนะครับ
โปรดติดตามได้พี่น้องครับ
มื้อนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
อืม
เดือนนี้สิ้นสามสิบเอ็ดเนาะประมาณนี้ล่ะวันที่หนึ่งที่สองนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นอาจจะลง
โอ้ได้ข่าวฉากน้ำเขาบ่นี่
โอ้ย
ทุกฉากเลย
เรื่องนี้ทุกฉากเลยหนัก
โอ้ ยจวดจวดจวด <laughs> หน้าตาคือเกาหลีเลย ได้กาด
เอ้ยเป็นแต่เมืองบ่เรื่องนี้แต่ว่าเลิกแห้งเรื่องนี้
บ่
เทิงดราม่า
งวดก่อนน่ะลุงตู่เบิ่งทั้งหัวทั้งยิ้มทั้งไห้ทั้งปุ๊บหลายสารพัดสี่หารสชาติจำกัดนะ
อันนี้ไห้กับหัว
เอ้ายิ้มไม่บ่เลย
ยิ้มยิ้มมันก็ปนกันล้ากับหัวก็ได้
บ่
แม่น
เออครบรสชาติ
ครบรสชาติเลย
สักนาทีประมาณห้อชั่วโมงบ่ยาวๆเลยเด้
สามสิบ
เออ
สามสิบนาที
โอ้จุดโคมไฟทั้งหมดครับ
ใช่ล่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปของน้ำคนครับ
เอาขอบคุณแล้วขอบคุณหลายครับครับผมครับผมครับผม บรรยากาศหน้าเวทีนะเบื้องหน้าเวทีจะน้อยนะตู้จะภาพเบื้องหลังเวทีต่อครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยสมอยอินดี้ครับครับผม เพชรลำเพลินโอ้ยบอกไงครับพี่น้องครับอลังการที่ป้ายเฉพาะป้ายกินขาดทุกวงครับพี่ ป้ายไฟนี่พยาบาลก็ให้ลุงตู่อยู่เลยลุงตู่กับผู้จักเนาะ เพิ่นว่ามันใหญ่โพดว่ามันหนักข้ายังขั้นหักครับ ทำคนถามว่าไม่พอถามว่าจะเอาหลายอะไรไหมเม็ดหนึ่งนะครับนี่ลงซื้อเม็ดหนึ่ง <laughs> เม็ดหนึ่งครับนี่ว่า ใหญ่กว่าหมูเลยครับนี่เพชรลำเพลินครับ จวดอย่างเดียวปกตินี่พอดีขั้นพอดีเพราะว่าทำมันหนักหลายกับขั้นไฟดีแต่ว่าขั้นไฟมันแข็งครับนี่ครับเอาน็อตขันเอานะครับนี่ ยังขั้นไฟหักครับ พร้อมจวดอย่างเดียวบ้าไปเลยเป็นได้พี่น้องรุ่นไปเลยขณะนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มกว่าครับพี่น้องครับนี่แหละ ที่ลุงตู่ว่ามันแล้วอยู่แต่มันหาแต่ซ่านะปกติแล้วหาโมงสิได้เทสระบบตัวนี้ ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มกว่ายังไม่ได้เทสระบบอยู่ครับนี่ครับ คานสลิงกำลังจะขึ้น เนี่ย ของทีมงานปลาสุกเนี่ยเพราะว่าเป็นยังอยากให้เพิ่มคนขึ้นอีกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวทีแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดคานสลิงต่ออีกนะครับคันแปดคนเนี่ยมันสิพอดีมันสิบ่เมื่อยมันสิไวเลยครับ ถ้ามันหน่อยเลยทีมงานมันก็สิเมื่อยแล้วมันก็อยากล่าได้ป่ะนี่ขนาดเมื่อวานก็ไปแล้วผู้นึงครับพี่น้องครับ เอาเรื่องตู้จะพาเราหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อ ครับเป็นจังไดหลังเวทีเฮาตอนนี้บรรยากาศโอ้เฉพาะตอนนี้คน หลายแล้วครับพี่น้องเขามาหลายเลย <laughs> รถรถพปลกับสามสามสิบพปลครับพี่น้อง เอาตามมาตามมาครับพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วครับต่อมาครับพี่น้อง อันเพชรลำค้อนเพชรดีนี่กันมากกัน อัน ละดีแบบกระพริบกระพริบซ่อมได้ก็บ่ออกทอซ้ายกลับไปกลับมาอยู่ครับบาสิดีพัดดีข้าวเดียวโอ้เกือบ งานเข้าเลย ซ่อมเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ครับพี่น้องโอ้ย เกือบเกือบเกือบว่ะ ดีอยู่ปะนี่ออกหาอยู่ครับ สองมือแล้ว ทางมีก็สิไปเต้น อ้าวสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเต้นแรกก่อนเต้นแรกก่อนมาเต้นแรกก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับเต้นแรกอ้าวดาวลูกไก่ขึ้นเป็นส่วนตัวแต่เต้นใครเต้นมันเลยวันนี้ มา จวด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 กางเองไหมเนี่ยหรือว่ามีใครกางให้เนี่ย
หนูกางสองเต็นท์เลย
เหรอโอ้เก่งเก่งเก่งหนูอะไรนะ
ปอยค่ะ
ปอยชยา ปอยอะไรนะ
ปอยยานิตา
ปอยยานิตาครับชื่อยากเลยครับ
นาจา
อายเป็นไงอายตื่นหรือยังดิหน้าตาคือเหมือนคนยังไม่เพิ่งตื่นยังไม่ตื่นเลยดิ
ตื่นแล้วค่ะพ่อหนูเพิ่งตื่น
ตื่นแล้ว <laughs> เอามันหมาลูกสาวมันหมามาแรงนี่ จวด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 อาอายอาอายอะไรนะ อาอายอะไรนะ ฮะ บุญยิสาอาอายบุญยิสา อ่ะตามมาทางนี้ต่อครับพี่น้องครับ ทีมงานสามสหายสามคือสามหรือสี่มาเนี่ย
สามโอ้สี่
น้ำตาลอยู่ด้วยไหม
บอด มันเต็ม
แม่อะไร
แม่ดวงดาว
โอ้แม่เดือนดวงดวงดาว สวัสดีน้องสตาร์แล้วก็น้องไนท์แล้วก็น้องก๊อฟด้วยนะครับ จวดจวดกินข้าวกินน้ำไม่ยังเนี่ย
มันเป็นอะไรคะแม่
อืม อันนี้ไลฟ์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กหรือยูทูบ
ไลฟ์อยู่ค่ะ
ยูทูบเหรอ
ยูทูบค่ะ
อ๋อเอาจวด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 ครับมันมามันมาลูกๆตามมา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 ครับ ทั้งพี่ก็จะเป็นโอ้ทีมงานพระเอก อ่าอันนี้พิธีกรเท่าครับคนรูปหล่อ พิธีกรอุเทนรูปหล่อครับพี่น้องครับแล้วก็น้องนิกน้องนิกมีช่องกันยังเนี่ยไม่เห็นทำคลิปไลฟ์สดเลย
มีช่องอยู่ครับ
นะได้ลงคลิปลงกันอะไรไหม
ลงอยู่
ช่องอะไร
ช่องน้องนิกลาชีเอ้ยน้องนิกเพชรลำเพลิน
โอ้เดี๋ยวจะเข้าไปกดติดตามให้โอ้ไม่ค่อยเห็นนะครับผมน้องน้องนันด้วยครับจวดจวด ครับผมครับผมทำคลิปซอยกันครับโปรโมทครับพี่น้อง อาจารย์น้องกะทีกันมาแล้วครับตอนที่มาอาจารย์ต้อมเอ้ามันก็มาคำนะอาจารย์ต้อม บ่ โอ้เพราะว่าเห็นรถหาเขา มาโอ้เต้นเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเรียงซับลาบนี่ครับ บางห้องก็ปิดบางห้องก็เปิดเอ้า หลายผู้หลายคนครับพี่น้อง ทางพี่ก็จะเป็นทีมงานคอสตูม ครูซีครับ คุณนายคุณผู้ใหญ่บ้านหมูนะครับนี่ เอ้าอันนี้เพิ่งเคยเห็นหน้าเห็นตาน้องอะไรเนี่ยไม่ใช่น้องไม้เนี่ยน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
ลูกตาล
ลูกตาลครับลูกตาล <laughs> ทีมงานน้องบัวนี่มีใช่ไหมเนี่ย แม่เล้าว่าไงครับแม่เล้า ฮะ ปล่อยได้กี่คนแล้ววันนี้แม่เล้า
วันนี้ยังไม่รับแขกเลย
ยังไม่รับแขก จวดอย่างเดียวครับแม่เล้า
แขกประมาณสามทุ่มค่ะ
สามทุ่มออกรับแขกบ่
จ้าสามทุ่มรับแขกนะคะแม่เล้า
เอ้ยแม่เล้าเติงครับแม่เล้าเติง อันนั้น น้องไม้ผู้ใหญ่บ้านหมูผู้ใหญ่บ้านน้องบัวนี่มีครับนี่ครับอ๋อนางเอกมาใหม่ป่ะครับนะ คือไม่เคยเห็นไหนแต่นางเอกมาใหม่หมดเลย โอ้ซื้อว่าจากไหนครับดิน้องอะไรครับดีครับ น้องอะไรครับ
คนเดิมไง
น้องอะไรครับ น้องนิดอะไรน้องนิดอะไร น้องนิดอะไรนะ น้องนิดสกล มีอาจารย์ดำครับมาทางไหนทางไหนทางไหน น้องอะไรนะ คนไหนครับน้องเอมี่คนนี้นะน้องเอมี่นะโอ้เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นด้วยนะอันนี้อะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ย
น้องเกอร์ค่ะทอนค่ะ
น้องเกอร์เกอร์ โอ้น้องเอมี่น้องเกอร์เกอร์ทีมงานส่วนมากมีแต่หนาใหม่ๆครับพี่น้องครับไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องน้องแบงค์ อันนี้พอเล่าให้ไม่เล่า
ไม่เล่าไม่เล่าเท่า
พอเล่าเล่า เรียกว่าจะได้ครับ พอเล่าอยู่ครับอันนี้เด้อลูกสาวลูกสาวยังไงดิ ลูซี่ โอ้น้องว่าไงน้องอ่า น้องฟอเป็นไงบ้าง ไม่สบายหายดีหรือยัง
หายแล้วค่ะ
บ่
เมื่อคืนเกือบตาย
บอกว่าอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายดินั่งอยู่ไหนดิ
นั่งแต่
โอ้อยู่ใครอยู่คนเดียว มีคนนั่งด้วยไหม
อยู่กับพี่เอิญใจแล้วก็
อ๋อ เอามันหมานหมานลูกสาวใส่นวดตัว จวดครับ ท่านพี่ก็จะเป็นทีมงานผู้บริหาร ครับกำลังผู้บริหารกำลังไหว้พระอยู่ครับ โอ้สุดเทียนแล้วครับ พ่อสงกรานต์ครับ นี่อ้าวจะได้ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อให้ทีมงานได้แสดง ตลอดปลอดภัยเด้อไปนะครับให้คนหลายๆครับจุดจวดจุดจวด สวัสดีครับคุณแม่ครับหาอย่างน้อ
โอ้ยมาเบิ่งลูกชายลูกสาว
โอ้ครับตามสบายตามสบายครับ โอ้น้องนุ่นวรนุช <laughs> ขอเสียงกรี๊ดกร๊าดหน่อยเร็ว นางเอกโอเอะ พระเอกสายฟ้า เอาขอเสียงน้องสายฟ้าหน่อยเร็ว
พ่อสวัสดีครับ
เอาขอเสียงน้องสายฟ้าหน่อย เมื่อกี้ก็เสียงดีเลยเมื่อกี้
ปล่อยเด็กน้อยครับผมมาหาจุดอีหยังอยู่นี่
เออ ทำดีเลยเนาะ นี่เขียนชื่อให้เลยนี่ น้องโอเอะ น้องสายฟ้านี่ ดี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  ไม่ ความหมายเขียนป้ายให้ให้จะได้รู้นะ
ไม่ใช่พ่อ คืออันนี้ไม่ใช่เต็นท์หนู
หืม
เต็นท์ตัวเองหัก หักพังหมดเลย
แล้วไปไหนมาเนี่ย
พี่ก็เลยเอา
ทำไม ทำไมไม่อันนั้น เราจะซ่อมให้ มันหักตรงไหนยังไง เต็นท์ยังใหม่อยู่ไหม
ขา มืดมืดผู้เดียวอีก หนูเพิ่งใช้ไปเจ็ดงานเอง
โอ้ย ทิ้งเลยบ่ จะซ่อมให้นี่
ยังครับ นี่ไงพ่อ นี่นี่นี่
หืม
ขอบนี่ครับ
นี่บ่
ใช่ครับพ่อครับ
อ่า
มันหักตรงขอบอะไรอย่างเงี้ย
บ่ เออ เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อซ่อมให้
เอาของ
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อใหม่ เสียดายตังค์ อ่า
ซื้อมาแต่บอกแพงพ่อ
อืมเอาไปขึ้นเอาไปขึ้นรถของพ่อไว้นะ เอาไปขึ้นรถของพ่อนะ เดี๋ยวดูแลให้ เอาโอเคโอเคโอเค สงสารน้องมันครับ เพราะว่าอ่าซื้อแต่ละเทื่อสองสามพันหมดนะครับหักสองสามอันยังก็ซ่อมได้ครับ มีอุปกรณ์อยู่ เอ้า จากนาทีหรือสิบสามนาทีนะครับพี่น้องครับกับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดนะครับเด้อ ด้านหลังที่ทางกับตั้งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ คืนอยู่ ทางพูดก็สิเป็นแม่โกงแล้วก็พ่ออะไรน่ะครับกับยังเนาะคุณแม่ โอ้ยปลาแดกบองครับแซ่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 บครับ ครับผมครับผมอันนี้ครับ น้องเอิญครับ น้องอะไรนะเนี่ย ลืมชื่อ น้องภูมิน้องภูมิเนาะแต่งหน้าแต่งตาครับ เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเกิดครับ โรงครัวเฮายังอยู่โรงครัว เดี๋ยวมาเล่นไม้ครับสาวสาวแต่งหน้าแต่งตาสวยๆก็จะมาเล่นไม้ เอาอ้อมแล้วรอบแล้วครับ น้องพี่กับเสือเพกตุ้มคนรอนางเอกอะไรนะ นางเอกออนเนาะ
ผัวเมียเขาก็ยุ่ง
ผัวเมียก็อยู่นำกันจ้ะ
พอพญาเป็นพญาเหรอ
แม่พญา
เอ้า
อันนี้อันนี้ผัวไงคุณผัวหน่อย
เอาอันอันอันได้บทเป็นเป็นเป็นเมียน้อยบ่
ในบทเป็นเมียน้อยตอนนี้ผัวใหญ่
โอ้
นั่นผัวน้อย
โอ้
เสียบเสียบ
ไว้ไว้เมียไปเอาผัวใหม่นะ
ด้านในด้านในบ่ด้านในบ่ดิ
ด้านใน
โอ้ นอนฟังอยู่ด้านในอัน
เสียบประกันปัก
ที่ว่าไปปรึกษาไปพ่อไปปรึกษาด้านในด้านในตัวไล่ตัวไล่ครับพี่น้องเอ้าโอเคครับพี่น้องครับไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ